ติ่งจีนรีวิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราติ่งจีนรีวิ
มาพบกับพวกเราติ่งจีนรีวิวกับ
ว
reaction vlog ของเหยาเชิญกับจ้าวร่างนะคะทุกคน ก็คือเหยาเชิญกับจ้าวร่างเนี่ยอยู่วง RIIZE นะคะทุกคน
ไรซ์ค่ะ
ก็คือ RIIZE นะคะไม่มีวัน disband นะคะทุกคน เราเป็นสื่อเออร์ที่แบบไม่ move on นะคะทุกคน เหยาเชิญกับจ้าวร่างก็จะไปซูเปอร์โนวาด้วยสำหรับใครที่ถูกจ้าวร่างตกมาจากไลฟ์สด
ทีมนักบาสนะคะเสื้อเขียว
ที่แบบใช่ทีมนางบัสกวางตุ้งเสื้อเขียวเบอร์สิบนะคะทุกคนก็สามารถมาดู vlog นี้กันได้ก็คือแบบดีมากๆ พี่เหยาเชิญก็คืออยู่ทีมสีม่วงทีมฉงชิ่งนะคะทุกคนก็คือจะมีรายการให้ติดตามแบบเยอะมาก
เฮ้ยเหมือนว่ามี teaser ว่าแข่งอันนั้นอะวิบากอะอะไรวะ
เออใช่แข่งสมรรถภาพการแข่งสมรรถภาพ
ที่เขาเรียกว่าอะไรวะเออ
อี พี ที่สองค่ะไปตามไปดูกันได้เราก็ทำ react ทิ้งไว้นะคะทุกคน
ใช่ที่ที่เขาเอาขึ้นปกแล้วพี่เอาเชิญเปื้อนโคลนนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ ก็จะไปดู react กันเลยนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะว้า
เอ้ย
ว
แต่เหยาเชิญคือทำ vlog เยอะมากๆ ก็คือจะเดี๋ยวเราก็จะมาทำของน้องๆวง RIIZE กับทุกคนบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีเนาะ
ว่าอยากเชิญวอล์ก
Hello，大家好，这是我们新一期的vlog。
เหมือนน้องเพิ่งตื่นนะ
现在不是秋天了吗？是吧？
เขาทำด้วยกันเยอะเหรอ
小时候我们都在雨季里面看见香山的枫叶，
ใช่ใช่ใช่ โอ้ อยากให้บ้านเรามีแบบนี้บ้างเขาเรียกว่าอะไรนะฤดูใบไม้ผลิเหรอ
但是呢，我们没有去，所以呢，我们明天要去干嘛？
เนาะสีส้มปะ
明天要去踏青
อืม
看枫叶。
อ๋อใบไม้แดง
但是呢，很纠结一个问题来了，
เออที่แบบมันออกจาก
对，
我们到底是
สีส้มๆ
อยาก
早上
แดง
ไปอะอยากแบบมี feel แบบไปถ่ายลงอินสตาแกรมอย่างเงี้ยทุกคนแบบ
去看日出，还是下午去看日落？
ๆเนาะ
ปังๆเออ
แล้วพอใบไม้ร่วงมันก็จะร่วง
完全是两种模式了。
对，如果是日出的话，我们需要开启熬鹰模式。
โปรย
หู
对对对，现在就赶紧收拾，走吧。哦，对了，还有一个点是我们这次我不是拿了驾照吗？那不得秀一秀嘛，对吧？
อัดคลิปกันตอนตีหนึ่ง
自驾游啊，
自驾游，哎，自
嗯，自驾游
อ๋อไปขับรถ
驾游，
也是
มอไซค์ปะเขาเรียกว่า
自驾
也是
อะไรบิ๊กไบค์
也是挺冷的。
อืม
อืม
所以你想几点出去？
其实我想听，
听天呢？
对，听天，
听天由命。怎么说？
我找个什么就是
แบบคนจีนเขาชอบเล่นคำ
把头发吗？
什么用地啊啥的，
แบบคำมันซ้ำกันเยอะเนาะภาษาพินยินอะ
把头发一根头发去，
อืม
你去
保温位置好，
这太高了，
เล่นแบบมุกแล้วบางทีเราไม่เข้าใจอะแบบเออ
保温位置。
这可不简单吧？
เออเออถ้าเป็นถ้าเหมือนเหมือนเหมือนไทยเราอะเราก็จะเข้าใจใช่ไหมล่ะ
主要是甩到一三五是
ผมเจ้าร่างคืออยู่ทรงมากเลยเนาะ
日落，甩到二四六是日出啊。
เออ
我摇了
อ๋อ
我要的
二，我摇个六，
那就是日落了，
日落。我要送你日落和想念。
也是挺冷的。
你要带绵绵去吗？
我在想，
天气越来越冷了，
ทุกคนเมียนเมียนก็คือกระต่ายกระต่ายของเจ้าล่าง
还蛮不错。
你要带绵绵去，那我就带哈库玛。
น่ารักเนาะ
ฮาคุน่าก็เป็นเหยาเออ
我带不带其实它都挺方便的。
สัตว์ของเหยาเชิญ
我带不带？我也方便啊，我的娃也很方便，
โอ้ยก็คืออวดลูกๆกัน
但是带了的话就怕车装不下，
ไม่ คือน้องอาจจะเอา
然后把它运给
ลูกๆไปด้วย
对吗？
嗯，马上有点风
ก็หมายถึงอวดลูกๆกันไง
然后你想，他们如果在车上拉了的话，
อุ้ยจริงมันจะ มันจะอู้ไหมอะทุกคน
我这个肯定会拉拉着脖子，
可肯定，
กระต่ายอึเยอะมาก
他拉也是拉着脖子。
我的拉也拉着包着，
เฮ้ยแต่กระต่ายก็เหมาะกับเจ้าร่าง
对，
包就
ดีเนาะแบบ
不太冷。
废了
น่ารักอ่ะ
啊，是带还是不带？要不又来摇吧。
อ๋อ
一张五单，
一张五单，好，
那这个五单，
เออ
三、二、
一，你我一。
我二。
那对不起了，你们这次已经无缘。
อ๋อ ก็คือสุ่มได้เลขคู่ก็คือลูกลูก <laughs> ลูกลูกคือร้องไห้แล้ว
我们要去的地方是五彩浅山，
โอ้
明天的日落时间是五点十九。他这说全程上山加下山两个小时，所以我们四点到一个小时十五分钟，那太阳就落完了。
ไปขึ้นเขากันใช่ไหม
咱们可以加速。
你不累啊？
我不累。
你现在累，我怕你。哎呀，
不可能，不可能，
哎呦，
อุ้ยเวลาขึ้นเขานี่เหนื่อยเด้อ
绝对不可能出现的事。
五点二十，万一落完呢？那你说。
เออ
不不不不不，五点二十落太早，相信我，
啊，
五点到，正正好。
既然我们要去看美丽的秋天，那是不是应该穿的非常的好看，非常的秋吧？我觉得。然后呢，我觉得这个
可以。
บ้านเราไม่เห็นจะมีออทัม
东西我们可以作为一个vlog 发了之后，然后大家评论，
อืม บ้านเรามีร้อนกับร้อนมาก
然后我们一起来转发，
บ้านเขานะมันมีแบบ
输了的人把
หลายฤดูดิ
自己的头像换成赢的那个人的帅照，
แต่เราชอบฤดูหนาวของภาคเหนือมาก
换一个
帅了，
社交软件的头像，
เย็นแบบ
然后再发
อ๋อมันเย็น
เย็น
一个
ดี
มาก
就
อ่ะมันรู้สึก
就加一个男生，
正儿八经的花，
ว่าแบบ
对，就加
โอ้
好吧？
ชีวิตฉันได้สัมผัส
一个头像。
走走走走，
กับฤดูหนาวนะคะทุกคน
那就吧，
ได้ใส่เสื้อกันหนาวใส่ส
他们打板的，
เออ
เวตเตอร์ใส่อะไรบาบาโอ้ไปแล้ว
明天见，好吧？Hello，大家好，现在已经到了
โอ้ยเดี๋ยวเชิญหัว
โอ้ย
早上，
เปียก
ห้องน่ารักมากเลย
就是今天出门不是说有个 mission，就是我们要有个比赛嘛，我们
มีแฮมสเตอร์อยู่ข้างหลังเต็มเลย
นี่เดี๋ยวเชิญชอบอะไรแบบปุ๊กปิ๊กน่ารัก
要嗯
ใช
อย่างนี้เนาะเหมือนตุ๊
干嘛？
่
กตาตุ๊กตงตุ๊กตุน
哎，是什么比赛？哦，对，输了的人要换头像，咱们要准备什么穿呢？
ใครแพ้จะเปลี่ยนชุด อ๋อแข่งกับเจ้าล่างว่าใครแบบ
看一下，这可能没有什么能穿的感觉，
แต่งตัวได้เข้าธีมที่สุด
ใช่
因为我很多衣服都不在这。
รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเจ้าล่างแบบออกลูกออกเพลงออกคอนเสิร์ตอะไรคือแบบ
哦，这是谁？神秘嘉宾，
อุ้ย
看到他了吗？
รัวๆแล้วแบบดีมาก
ไอจีน้องคือแบบอัพอัพรูปแบบบ่อยมากเหยาเชิญก็ไป festival เยอะมากสองคนนี้ก็ไปออก
哥斯拉，
อุ้ยคือตัวอะไร
festival
哥斯拉
อ่ะ
แมวชื่อกอซิลล่า
，OK，就这样，这个穿里边，
น่า เหมือนหมาเลยอ่ะเมื่อกี้นึกว่าหมา
然后这个穿外面，在这里边呢再穿厚一点，对，要穿
เฮ้ยแสดงว่าพี่พี่เหยาเชิญเลี้ยงสัตว์เยอะมากเลย
秋衣。我也穿好了，裤子呢就是一条黑裤子配一个马林靴，然后我们现在就去看看小老弟吧。
เออ
我准备去跟姚老师会面，
อุ้ย น้องชายสุดแสนจะหล่อเท่
看看他今天的搭配怎么样。
บ้านก็ทำซับน่ารักมากเลย
อืมคือแบบว่า feel แฟนเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย
再来看一下小老弟。
OK，现在，
ไหน
哎呦，
อ๋
อ๋อ
哎呦，
อ
哇，
哦，
你的秋日男友，
原来是这么回事儿，哈哈哈，
哇，这一身我回去换件衣服好吧，
你这也相当秋啊。
我要回去换。
แต่ชุดพี่เหยาออกแนวแนว biker อะ
我这秋啥呀？我这，我这是主要是为了法拉利配的。
ชุดเจ้าล่างก็แบบ หนาวหนาว
你看，看一下我们这个从头
ใช่ไปเที่ยวฤดู
ไป
到尾的
ใบไม้
เกา
细节，
ผลิอย่างเงี้ยเกาหลีเออ
เกาหน่อย เออ
我还给特写，我给你，
แค่เสื้อคลุมก็แบบเออเกาหลี
啊，从脚，
这这一乌黑的又
แล้ว เฮ้ยเอาเซิร์นแบบเท่มาก
这一头乌黑的头发，对。
ดูกางเกงยังมีอันนั้นน่ะลายแบบ
是那个手套。
เออลายไฟ
เออเออ
แบบแซ่บๆโว้ปลดลงคะแนนด้วยนะ
อืม เจ้าล่าง ว้าวว้าว
เหมือนทำรายการวาไรตี้อะใช่ไหมแบบ
ใช่
ปลดลงคะแนนให้ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย นึกว่าแบบวิดีโอมีปัญหา
เฮ้ยบิ๊กไบค์จริงด้วยอ่ะเท่ฝุด
เหยาเชิญไม่ได้เป่าผมใช่ไหมตอนที่หัวเปียกนั่นน่ะ
ๆแบบยังไงก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่ดีเข้าใจป่ะไม่ต้องเซ็ตผม
โอ้ยแต่ว่าถ้าใส่ถ้าใส่หมวกกันน็อกตอนเป่า
อู้
法拉利啊，
เฉยๆมันก็จะแบบ
不错，
รถสวยมาก
这配色这颜色的法拉利还有谁？
ว้า
就是
这豪华内饰，这
ว
โอ้ยอันนี้รถของพี่เหยา
真皮坐垫，五点一什么环
จริงๆเลยเหรออุ้ยเท่อะ
环绕
เอาลำโพงไปด้วย
环绕式音响，
环绕式音箱，非常敞亮通透的一个
อุ้ยแต่ว่านี้ดีนะอยากนั่งข้างๆไม่ไม่อยากเป็น
เออ
后备箱。
คนขับนะแต่ว่า
是里面装满了我们的装备。
อยากเป็นคนนั่ง
คงฟินอ่ะเออคงฟินอ่ะจริง
别了，
แล้วมันอากาศมันดี
发出发！
ๆใช
อ่ะ
่
โอ้ยอยากจะเป็นเจ้าล่าง
อ๋อก็คือคนคนที่นั่งข้างก็ยังต้องใส่หมวกกันน็อก
ใช่
这车也会堵车呀？
对呀，
这车还是会堵车呀？
这车也是车呀。
哦，
อ๋อ
披上我心爱的小摩，接呀接接下一组。
แต่ถ้าเราเป็นข้างข้างเราก็จะมองนะ
披上我心爱的小摩托。
ใช่ อุ้ยแต่ว่า
当然它也会堵车。
มันมันอาจจะปกติที่ประเทศอื่นหรือเปล่าแต่แบบ
对。
ไม่รู้อ่ะ
ประเทศไทยเราก็แบบ
แต่เป็นประเทศไทยเรามองแน่นอนอ่ะ
เออเรามองแน่นอนอ่ะจริง
คือรถสวยอะคะคือแบบดีเนาะ
ๆว้า
อืม
哎呀，这天呐，这天真蓝呐！
哇！
เจอทุกไฟแดงจอดทุกไฟแดง
小火车哦，不是，这是什么？地铁？
你不是地铁吧？这个
是地铁
是吗？还是高铁？
เฮ้ยแต่ถ้าวันไหนที่แบบดวงมัน
高铁。
哇，飞机儿！
ไม่ดีอะค่ะทุกคนมันก็จะเจอไฟแดงแบบติดติดกันทุกไฟแดง
不管它是高铁还是啥，这肯定是飞机儿。
เคยเป็นไหมคะ
你坐过摩托吗？
没有。
อ๋อไม่เคยนั่งครั้งแรกของเจ้าล่าง
你坐过做了一次你从未做过的事情。
จริงเหรอ
对呀，就坐过摩托，我也没坐过这摩托呀。
เออ
哎，我也没有什么，我只考驾照的时候。
ฉันก็ไม่เคยนั่ง
ใช่ไม่เคยนั่งเหมือนกัน
我有碰子的。
เคยนั่งแต่รถพ่วงอะค่ะทุกคนเข้าใจไหม
哦。
โอ้ยเหยาเชิญตัด vlog ดีมากคือเหยาเชิญชอบถ่าย vlog เขามี skill การตัด vlog เยอะ โอ้ โอ้แต่
小手紧握。
แต่เมื่อยขาแน่เลยอ่ะขาเจ้าล่างก็ยาวอ่ะเข้าใจปะ
เจ้าล่างคือกำแน่นอย่างนี้เลยกำแน่น
旁旁边的大哥在看我们。
เห็นไหมเขาก็มอง
โอ้ยเห็นไหม
มันดูแปลกเธอมันแบบ
มันเราเออ
บ้านเขาน่าจะขี่ขับพวกรถเก๋งรถกระบะอย่างนี้เยอะหรือเปล่าอาจจะไม่
哎，这有大哥在看我们。
为什么有个国字的大哥选摩托的样子？
ค่อยขับมอเตอร์ไซค์
啊，对。
กว่าจะถึงเนาะน่าจะไกลเลยอ่ะ จากที่น้องพักอยู่
ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าขึ้นเขาด้วยไง
沿途的美景也是很多的。
โอ้
当然了，我们也是，
อุ้ย ชอบอ่ะจะพูดว่าไงนะ
我们也变成了路人的一道风景线
ที่ตามที่บอกน้องแพทรอบที่แล้วที่เขาจะมีไหลทางที่เกี่ยวกับ
啊！应该不会有什么人像我们这样骑着三轮子出来
แล้วก็จะมีสีเขียวอยู่ แบบ ดีมาก
自驾游了吧？
เนี่ยเห็นปะเขามีเลนแบบดี
哟
แต่เมืองเขาก็รถไม่ได้เยอะเนาะ
哟，
ไปข้างนั้นข้างก็มอง
ติดไฟแดงอีกแล้ว
大哥啊，这个大哥看的，全在看。
โอ้คือประเด็นคือเปิดเพลงด้วย
เออ อ๋อคันเขาอาจจะมองเพราะว่าเพลงด้วยแหละเนาะ
เนี่ยเขายังเขียนว่า rice อยู่เลย
哎呀，
อืม
格外卖小哥们一起。
อุ้ยเป็นเจ้าล่างคงฟินอ่ะทุกคนแบบนั่งอ่ะแล้วก็ชมชมบรรยากาศเนาะ
นั่ง โต้ลมมาแบบมันดีมากเลยนะ
เออ <laughs>
อ๋อเนาะ แต่มันก็มีมีความน่าเบื่อนิดนึงแต่แต่หมายถึงว่าข้างทางมันดีมากแบบโอ้
เออแล้วมันไม่ร้อนอ่ะเข้าใจไหม
看看别人，再看看我们，我说看别人，再看看我们，我
ล่าสุดเหยาเชิญไม่ได้ยิน
哎，导航没声音了，啊，导航没声音了，
ไม่ทำไมเจ้าล่างต้องเป็นอันนี้อะขนม
สปอนบ๊อบเป็นสปอนเป็นฟองเป็นรูปฟองน้ำของเหยาเชิญเป็นแฮมสเตอร์
白毛玉，
เฮ้ยชอบนะคือแบบไม่ต้องใส่ชื่ออะแต่ใส่เป็นอีโมจิเออ
白毛玉，
ฮะ
ไม้
จอดรถคุยกันก่อนไหม
白毛玉，
ไม้เหมาไม้เหมา
毛，红的毛毛，毛毛虫，
ลี่ ไม้
อะไร จอดรถคุยกัน
毛毛虫，啊！白毛玉，我嗓子要爆了。
ป่ายเหมาอี้ คือแบบสถานที่หรือเปล่า
没有太阳啊！没有太阳怎么看日落？有的。
อุ้ยดีอ่ะ
太好看了。
บรรยากาศดีมาก้
โอ
อ๋อแล้วเขาทานั้นสีขาวที่ต้นไม้อ่ะทุกต้นเลย
ทำไมอ่ะ
เหมือนกันเชื้อราอะไรหรือเปล่าเราไม่แน่ใจอ่ะ
ทุกคนเราก็จะไปต่อใน part สองนะคะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงต่อ
推
ก็มาที่ part สองกันเลยนะคะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง
看推明天的日落时间是五点十九。他这说全程上山加下山两小时。
อ๋อ คือน้องตัดจาก teaser
เป็น teaser
哎，你有大哥在看我们，他这已经活出了大哥选他活的样子。这太阳怎么快日落？
ก็คือมัน
สรุปเขาทาทำไมอ่ะที่สีขาวไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่าอย่างที่เชียงใหม่อ่ะที่เขาชอบทาต้นอันนั้นน่ะ
หรอ
เขาเรียกอะไรอะที่สีชมพูอ่ะให้เป็น ที่โคนมันสีขาวๆอ่ะหรือว่าเรากันศัตรูหรือเปล่านี่เราก็ไม่แน่ใจหรือว่ามันยังไงเอออยากให้มันเป็นเชื้อราอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ โอ้เธอบนภูเขาเป็นแบบสี
就这儿吧，我看到了，
ดีอ่ะ
ส้มมาก
那个笼子。哇塞哇塞！
แบบแดงเลยอ่ะแล้วมันเป็นหลายสีไง
ของบ้านเราก็จะเป็นเขียวอย่างเดียว
แดงเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ skill การถอยรถเหยาเชิญดีมาก
倒车入库啊，可以。
คือถ้าเอาเหมียนเหมียนกับฮาคูน่ามาจะไปวางไว้ตรงไหน
你知道我们终于到了，这几点了？
เนาะ
已经
สงสารน้องเนาะถ้าน้องมา
气不能说话，我天呐！
三点半了。
คนละภู
มันค่อนข้างไกลเนาะ
我们来到了哪儿？
白毛古
ไปเมา
玉，
ไปไหมวี่
哈哈，
ไปเมา
三二一。
โม
เห็นไหมหัวเหยาเชิญน่ะเหยาเชิญไม่ได้ เป่าผมหรือเปล่า
妈呀，我已经感受到累了。我们去哪儿啊？他们说最佳拍摄地点这儿，没有见过。
บู
走就完了，不然赶不上日日落了。
ก็คือมันเป็นจุดท่องเที่ยวเลยอ่ะที่แบบมีหลายๆที่ไง
项链都送不上了，
什么项链？
我要送你日。
哈哈。
เนี่ยเขาชอบเล่นคาพ้องเสียงอะ
เขาคุยอะไรกันนะ
妈呀！哇塞哇塞哇塞，不行了，走不动了，得歇会儿了。
兄弟，昨天是谁在那说？
<laughs> 我们可以加速的吗？
你不累吗？
我不累。
你现在就放弃了。
คือขึ้นไปยังไม่ถึงครึ่งอะ
哎呀，不可能，不可能，不可能，绝对是不可能出现的事。
好久没爬山了。
真累呀，
啊，好久没爬，
真乏呀，
好久没爬山了。
好久了呀，我连楼梯都没怎么爬过，哎，
这才开始呢。
呵呵，
โอ้ยแต่มันเหนื่อยเดี๋ยวมันเป็นทางดิ่งอะเนาะมันแบบ
哇，
อืม
哎，
แล้วเหมือนเราต้องขึ้นไปย้อนกับแรงโน้ม
累呀，
ถ้าเป็นเธอเธอไม่ไปแน่นอน
ถ่วง ไม่ไป
我去，
แค่ขึ้นบันไดก็คือแบบไม่ไปแล้วขอรออยู่ข้างล่างนะคะ
我出汗了。
再把衣服什么的全部，
ทุกคน
那不行啊，
就听刚刚那个大爷的。
那拍照就不好看。
โอ้ยแต่มันแต่มันดีมากอะมันแบบมันต้นไม้ในจินตนาการอะแบบสี
那你你穿的都上都上不去，你怕啥呀？
อืม
แดงส้มเหลือง
啊！
เออแต่ว่านี่มันบรรยากาศดีไง
嗯。
โอ้แต่ถ้าอากาศหนาวมันก็เท้าแข็งอะ
ถ้าสอง ถ้าสองคนนี้มาประเทศไทย
เข้าใจไหม
还没走多高，
นะ คือแบบเหนื่อยมากอากาศก็คืออบอ้าว
就这样。
ร้อนนะคะ
我冒汗，我双腿发颤，我脚要抽筋了，别着。
เอา
แต่ถ้าหนาวมันก็จะเท้าแข็งนะเข้าใจไหมแบบมันแข็งอ่ะ
小孩是爬山最猛的，我小的时候那也可以说是蹭蹭往上跳，
อุ้ยแต่เจ้าล่างกับเหยาเชิญตอนเต้นก็คือแบบใส่สุด
哇，真累，
ใช่
真。
มากเลยนะ
สุดมาก คือแบบด้วยความที่ทั้งคู่เป็น main dance
他要坐这休息了。
我们这也修的太快了，我必须多用几次。
ทุกคนก็ไปติดตามน้องได้นะน้องทั้งสองคนก็คือมีเพลงเยอะมาก
แต่แต่เดินขึ้นอันนี้ก็
里面看着也可以啊。
ก็ยังหอบเลยแล้วเราที่แบบ
这你在干嘛呢？
我要不减，
เราที่แบบไม่ได้ออกกำลังกาย
我要减重。
เจ้าล่างเออเออ
你塞不进去了。
เราจะเคลื่อนไหว
我下次我就这样背着它，
เจ้ายังเออเจ้าเจ้าล่างคือยัดกระเป๋าแล้ว
你这像重庆的出租车司司机，出租车司机。
我就这样背着它，
หรือว่ามันไม่ได้หนาวขนาดนั้นไงน้องก็เลยแบบเอาเสื้อออก
这是造型吗？
你说你把
ไม่
绵绵带来了的话，
มันเหินเล่อะมันเหนื่อย
有没有一点后怕啊？
ประเด็นคือน้องพกของกินไปด้วยนะ
昨天骰子摇的好不好？我换上了我的秋衣，
น่ารักเนาะ
ด้วยความที่เหยาเชิญเป็นพี่กับ
เจ้าล่างน่ารักอ่ะ
穿我的穿我的秋衣。
เจ้าล่างเป็นน้องมันน้องเล็ก
对不起，娃娃老师，你说这一年爬一次，对身体还挺好的哈。
一年爬一次，对身体也没有什么特别大的
แล้วคือใส่แมสอะเวลาปีน
效果。
会有，
เขา
又有一只狗。
<laughs> คือแบบเขาแต่ก็เข้าใจว่าต้องใส่แมสนั่นแหละค่ะทุกคน
走吧。
แต่มันเหนื่อยโอ้
ว่าความปลอดโอ้ยเขาเอาหมามาด้วยอ่ะ
我发现每次爬山都可以遇到狗。
แสดงว่ามีพรหมลิขิตกับน้อง
那边吧，
对，就是还要走前面走两个那个。
หมา
อุ้ยไปตรงนู้นด้วยเหรอ
那个亭那好像是，
จริงเหรอ
啊，十分钟就到了。
ว้าว
哎，那也没有太，我们五分钟到不了哟。啊，我的墨镜在哪儿？我的墨镜在哪儿？
เออ
เอาแว่นกันแดดหายเหรอ
我还没在后面带着，
我的呢？
我不知道你的，
你给我拿一下。我不会放在那个椅子上了吧？
不能吧？
ไหน
我看了是没有，你还是放，吓死了。
ก็คือคิดดูว่าขนาดน้องออกกำลังกายเต้นทุกวันน้องยังบอกว่าเหนื่อยอะ
哇，蓝蓝的
เออแล้วเรา
ถ้าเราอะ
天空，洁白的云，
เราก็จะนั่งรอ
锦绣林乡，风雨
ไปถ่ายตรงป้ายเช็คอินก็แล้วก็กลับเลยใช่ไหม
民居。我在干嘛？
嗯。
来两个运镜。
แต่ว่ามันดีจริงๆนะแบบบรรยากาศอะดีมาก
มันแบบ อ๋อ ต้นไม้สั่นด้วยมือตัวเอง
哇哇，这一幕在我梦里出现过。啊！
อุ้ยแต่ว่าเขาทำเป็นท่องเที่ยวก็จริงนะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปทำลายตรงแหล่งเดิมเลยอะ
上上上！
แบบอย่างบันไดอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ได้เป็นบันไดที่แบบ
อ๋อบันไดไม้หรือว่าบันไดที่ทำขึ้นมา
เออ
จาก
嗯，
ก็แบบ
มันก็จากธรรมชาติ
ใช่
哇，到头了，
โว้วถึงแล้วเหรอ
这哪看得到日落？
日落在这边，
เสียงก็คือ
โอ้ไม่ไหว
哦，那还早了点啊。
早太多了，以为要爬两个小时，结果二十分钟就上来了。
โอ้อ๋อ
然后这边下去看一下。
ไวกว่าที่คิดไว้ มีทางให้ไปเยอะมาก
ใช่
那边不能去吗？
เนี่ยหมายถึงมันไม่ได้เป็นคอนกรีตเหมือนบ้านเราเข้าใจปะ
看不见有路啊，
มันก็จะเป็นไม้
有吗？
走的人
没有吧？
ขั้นแบบเป็น
多了，路就出来了。
ขั้นบันได
哇，
ก็คือต้นไม้
เนี้ย
就怕他们走不过去呀，
สามารถยังเติบโตได้อยู่อะไรแบบนั้น
就怕他们走丢了。
来看看这个。
อืม
โอ้
อุ้ย
你可小心点啊！
อุ้ยถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าล้มก็คือสไลด์เลยนะ
哦，这里有最后一只，看到没？哇，我你看我这地方落了一只。
อะไรอ่ะ ทำไมไม่เคยเห็นอ่ะ เต่าทองเหรอ
อ๋อแมลงเต่าทอง
哦，这么可爱呀！
有毒？
啊，
没有毒，<laughs> 没有毒，吹走。
哇，哇！
เฮ้ยเมื่อก่อนที่บ้านเจอมาเยอะมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้ว
จริงเหรอ
อืม
到了，来吧，干个面包，饿吗？
อืมกินข้าว
来吧，打工日愉快。
打工日。
哇，
เจ้าล่างคงหิวแหละ
对。
那个攻略和他发发攻略那个人，
เป็นเด็กอยู่ต้องหิวเป็นธรรมดาหนู
要给他点个倒赞， <laughs> 重新发一条，上山只需要二十分钟。
ตัดวอล์กดีมากเลยอ่ะ
อืมน่ารัก
รอเวลาที่แบบ
ตกดินพระอาทิตย์ตกดิน
เออเพราะว่ามาไวกว่า เขาชอบกินลาดเจียวจริงนะ
ใช่เรา ก็
snack time เลยอ่ะ
那我
เราก็เคย
เป็น snack
小时候我老想，
กินแต่เรารู้สึกว่ามันมันนะทุกคน
有没有什么机器可以把姜粉
มันไม่เข้าปากนั่นแหละทุกคนมัน
เออหรือว่าใครมียี่ห้อไหนที่แบบอร่อย
放进去自动剥开？
不会发那种小视频吗？
อร่อยอะ
แนะนำมาได้
ส่งมานะคะ
我哥注意安全。
แนะนำมาได้ค่ะ
注意安全啊！
是得注意安全。
เย่เกอพิมพ์ข้อความมาว่าปลอดภัยนะน้องชาย
小饭下山了，晚上可以去看个电影，
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเยโก
明天就工作了，明天要打工了。
เย่เกอเป็นห่วงเนาะ
可以说很挑战完成。
哇！哇！哎呦！
อะไร
哇！什么玩意？哇哦！
我一起成为一个打车。
พี่เหยาคือไม่ดูแลน้องวิ่งไปนู่นละ ว้า
哦，真的要落山嘞！
ว
像鸡蛋黄一样，
ไม่เคยอ่ะ
日落跟日出的感觉完全不一样。
ไม่เคยไปอ่ะดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอ่ะไม่เคย
日落就比较安详、安逸的感觉，
嗯，
但日出给人有力量。
对，有活力。
โอ้
哇，一半了！哇哇，你看它，你看着它往下走，很神奇，我以为日落很慢，没想到这么快。哇
日落这种美好的东西跟日出、烟花、
哇，真的要没了。
流星，其实都一样。
คือสวยมากคือแบบ
จริงสวยมาก
มันไปถ่ายรูป
ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยอ่ะ
โอ้เออ
ก็คือยืนบังพระอาทิตย์
ไม่ก็คือไปกันสองคนเนอะไปตั้งกล้องกันเอง
เออ
我们开始下山了，
开始对，下山喽，日落喽，
下次看流星好了。
อุ้ยแต่ว่ามันก็น่าจะแบบมีเวลาของเขาเนอะเพราะว่าถ้าลงเขามาตอนดึกอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปลอดภัยไง
流星啊，太绝望了，那是流星，这也不是
ใช่ใช่แบบ
想看就能看得到的。
หลังหกโมงหรือว่าอาจจะ
我前两天就在看了呀，网上直播。
网上直播。
我们为什么没有拍一点红叶啊？我在想这个问题。
เออใช่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับดอกไม้สีเออใบไม้สีแดง
今天一天感觉怎么样？
อุ้ยแต่พระอาทิตย์ตกของเขาก็ยังสว่างอยู่
我觉得看淡了。
看到，
น่าจะหกโมงกว่าๆหรือเปล่าบ้านเขาหกวันว่าเขาพระอาทิตย์ตกกี่โมงอะเมื่อกี้น้องบอกอะ
哎，每次你知道，当你真的是压力大点儿，来这种地方看一两眼之后，你就觉得
对，
什么都没有。
就是都那去。
下次约个日出吧。
ว้าว
ว้าว
โอ้โหคน
เขาไปด้วยกันตลอดเลยเหรออุ้ยมืดแล้ว
รีบกลับบ้านก่อนที่มาม่าเยเกอจะด่านะทุกคน
开车开的还是比较
อยากนั่งรถแบบนี้อ่ะแต่แบบขอแบบขอแบบอากาศดีๆเย็น
ถ้าตอนกลาง ตอนกลางคืนมันค่อนข้าง
没电了，没电了。
เอ้า
ๆลงไปแล้วนะคะทุกคนจบเพราะว่าแบตหมดนั่นเองนะคะทุกคน
เออ ก็คือจริงๆก็ยังอยากดูต่อแต่ว่าน้องน้องเด็กๆก็คงกลับบ้านกันแล้วเออก็เหยาเชิญก็คือมี vlog แบบเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะมาแบบค่อยๆทยอยทำ react ของ RIIZE หรือว่า vlog ของน้องๆในวง RIIZE ต่างๆหรือว่า Vlog into One Vlog Unite ต่างๆนะคะทุกคนก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถแปะลงมาใต้คอมเมนต์หรือว่าใน ดี เอ็ม ใน Twitter ก็ได้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะหรือว่าต้องการที่จะขายใครให้เรานะคะหรือว่าแนะนำใครให้เรารู้จักนะคะก็สามารถเดมมาได้เลยนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ ส่วนเจ้าเจ้าร่างกับเหยาเชิญก็จะส่วนมากจะมีผลงานเพลงแบบเยอะมากๆไปติดตามน้องกันได้ น้องปล่อยเพลงมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้ว ก็ขอบคุณสื่อเออทุกๆคนที่มาดูมาชมกันด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ติ่งจีนรีวิวนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ